สวัสดีค่ะวันนี้เราชวนไปพูดคุยกันนะคะไปตรวจสอบทางด้านของธุรกิจกันบ้างค่ะก็เป็น Real Sector นะคะหลังจากที่เกิดการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะเราก็ยังได้ยินเสียงปืนนะคะคนในแถบนั้นเขาบอกว่ามีการอพยพกันก็คือลดความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เราก็ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะเนื่องจากว่าช่อง Money Chat ของเราเนี่ยมันเป็นช่องเรื่องของเศรษฐกิจและการลงทุนก็หนีไม่พ้นนะคะที่จะไปตรวจสอบกันเกี่ยวกับเรื่องของภาคเศรษฐกิจเรื่องของการลงทุนแล้วก็เรื่องของธุรกิจนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณเกรียงไกร เธียรนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะไปตรวจสอบกันดูนะคะว่าตอนนี้ค้าขายชายแดนเนี่ยที่เราปิดด่านมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนมาถึงตอนนี้แล้วก็ล่าสุดนี้คือปิดสนิทเลยนะคะสำหรับหกด่านมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะกับเรื่องของภาคธุรกิจและสิ่งที่สำคัญก็คือการเข้าไปลงทุนในกัมพูชามีมากน้อยแค่ไหนเป็นอุตสาหกรรมอะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้บริหารจัดการกันอย่างไรบ้างทั้งส่งสินคือขนสินค้าจากกัมพูชาเนี่ยออกมาแล้วก็ส่งสินค้าเข้าไปเข้าใจว่าตอนนี้ต้องไปผ่านประเทศลาวนะคะต้นทุนค่าขนส่งก็พุ่งขึ้นสูงมากทีเดียวค่ะตอนนี้พี่ไก่อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเนาครับ
สวัสดีค่ะพี่ไก่คะเรียนถามนิดนึงค่ะว่าจากการที่เราไปตรวจสอบข้อมูลนักธุรกิจไทยเนี่ยที่เข้าไปลงทุนในกัมพูชาตอนนี้มีสัดส่วนเยอะไหมคะหลังจากที่เกิดความขัดแย้งปะทะตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
คือความเป็นจริงเท่าที่เราเช็คกับนักธุรกิจของเราก็มีไปลงทุนในกัมพูชาไม่น้อยนะครับ
อืม
มีทั้งกลุ่มที่เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค นะครับพวกโรงพยาบาล นะครับรวมทั้งกลุ่มพลังงานนะครับ
อืม
แล้วก็รวมทั้งกลุ่มค้าปลีกรวมทั้งปั๊มน้ำมัน นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีหลายกลุ่มแล้วก็พวกเกี่ยวกับ entertainment นะครับที่ไปลงทุนนะครับก็มี
อืม
นะครับผู้ที่ไปทำอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง นะครับก็มีนะครับแล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ อืม
พวกอาหารสัตว์นะครับแล้วก็พวกอาหารคนอาหารแปรรูปต่างๆคือต้องเรียนครับว่ากัมพูชา
อืม
ก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งในภูมิภาคนี้
ค่ะ
ที่นักลงทุนไทยเราก็ไปลงทุนกันอยู่ที่นั่นเพราะว่าส่วนหนึ่ง กัมพูชาก็มี เอฟ ที เอ นะครับกับบางประเทศ นะครับในยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็เป็นฐานเพื่อผลิตเพื่อส่งออกใช้โควต้าบ้าง นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็บริโภคในประเทศเพราะว่าถึงแม้กัมพูชาจะมีประชากรไม่เยอะนะครับแต่ว่า ในช่วงที่ผ่านมาก็มีกำลังซื้อในระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็การซื้อขายก็ใช้ ยู เอส ดอลลาร์ส่วนใหญ่นะครับ ที่ทราบกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ขณะนี้ก็จะมีกลุ่มพวกขายอย่างเช่น พวกอาหารชูกำลังเขาเรียกว่าเครื่องดื่มชูกำลัง
อะฮะ
นะครับขออนุญาตอย่างที่จะเอ่ยเลยอย่างคาราบาวแดงนะครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์แล้วก็ยอมรับนะครับว่าตลาดของคาราบาวแดงเนี่ยในกัมพูชาก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่
คาราบาวแดง อืม
มีสัดส่วนหรือว่ามีส่วนแบ่งทางการตลาดสูง นะฮะแล้วก็เป็นยอดของการส่งออกเยอะนะครับ
อืม
คาดว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยก็จะมียอดขายเนี่ยประมาณ สองพัน ล้านบาท นะครับต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ได้รับผลที่จะต้องดูผลกระทบต่อไปถ้าเกิดยืดเยื้อแต่ในช่วงแรก
อืม อืม
คงยังไม่มีปัญหาครับเพราะว่าต้องเรียนว่ามันคงทุก ทุกธุรกิจนะครับเขาก็ต้องมีสต็อก อยู่ นะครับตอนนี้เนี่ยเพิ่งมีการปะทะกันปิดด่านกัน แต่ถ้าเกิดยืดเยื้อก็จะประสบปัญหานะครับในการที่จะส่งสินค้าไปครับ
ค่ะ อืม ตอนนี้เรามีการเปลี่ยนเส้นทางในการขนส่งสินค้าบ้างไหมคะ สำหรับภาคธุรกิจมันปิดชายแดนไงคะ เข้าทางนี้ไม่ได้ แล้วมันจะต้องไปส่งเข้าทางไหนคะ หรือว่าส่งออกสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณสัก ประมาณสัก หลายอาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม
ก็ประสบปัญหาเรื่องการกระทบกระทั่งกัน แล้วก็มีการปิดชายแดนมันเริ่มจากการปิดด่านขยับเวลา การปิดเร็วขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยมาตรการก็เข้มงวดเข้มข้นขึ้น จนถึงกับมีการปิดด่าน ซึ่งด่านส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นด่านที่เราส่งของไปมากันอยู่แล้วทั้งสองฝั่ง นะครับก็มีด่านสำคัญสำคัญอยู่ประมาณหกด่าน
อืม
นะครับ
ค่ะ
พอหลังจากที่มันมีการปิดหลายคนก็ถามซึ่งตัวเลขก็เป็นตัวเลขเดิมครับว่า มูลค่าการซื้อขาย ระหว่างผ่านแดน นะครับข้ามแดนคือการค้าชายแดนเนี่ยระหว่างสองประเทศคิดง่ายๆวันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยประมาณห้าร้อยล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบ่งเป็นฝั่งไทยที่ ส่งไปประมาณสี่ร้อยล้านบาท
ส่งเข้าไป
แล้วก็เราซื้อจากกัมพูชาประมาณร้อยล้านบาทอันนี้จำง่ายๆนะครับตัวเลขเป็นกลมๆก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปิดด่านซีลร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะหายยอดขายไปวันละห้าร้อยล้านบาท
อืม
ซึ่งจะเป็นฝั่งไทยที่
ส่งเข้าไป
มากหน่อยสี่ร้อยล้าน แต่ว่าถ้าเกิดตอนที่ปิดเปิดบ้างปิดบ้าง นะครับแล้วก็ยังพอไปได้อยู่เนี่ยก็ไม่เสียหายหมดอาจจะเสียหายสักประมาณสัก
อืม
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วก็หาแนวทางอื่นในการที่จะไปส่งต่อช่วงหลังๆเนี่ย ผู้ประกอบการก็หาวิธีครับ ก็ไปส่งทางเรือ
ค่ะ
นะครับแต่ต้องเรียนนะครับว่าทางเรือเนี่ย เรือก็มีจำกัด ท่าเรือก็ไม่พร้อมเพราะฉะนั้นพอคนแห่ใช้เยอะๆเนี่ย
อืม
ค่าใช้จ่าย ค่าขนส่งค่าโลจิสติกเนี่ย ก็สูงกว่า ทางทางการค้าชายแดนปกติทางรถเนี่ย
ค่ะ
เพิ่มถึงสามถึงหกเท่าคือ ไปสามเท่าเพิ่มขึ้นนะครับกับอีกสามเท่าซึ่งก็ทำให้ค่าขนส่งเนี่ยสูงไปหมดนะครับและรวมทั้งเสียเวลาด้วยครับ นะครับ
อืม ค่ะ แสดงว่าตอนนี้คือเราก็ใช้วิธีอ้อมไป อ้อม อ้อมไปในเรื่องของการขนส่งสินค้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่
ก็ทางเรือก็ไปผ่านแหลมฉบัง ไปสิงคโปร์แล้วก็ถ่ายไปยังท่าเรือสีหนุวิล
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
ลองดูนะครับต้องไปอ้อมไปสิงคโปร์แล้วก็ไปเข้าสีหนุวิลเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่าย
อืม
เนี่ยก็เรียนนะครับว่า เพิ่มขึ้นไปอีกสามเท่าถ้ากลับมาขนของกลับมาก็สามเท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
โอ้โฮ
เสียเวลามากขึ้นนะครับแต่ก็จำเป็นอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับแต่ว่าตอนนี้
อืม
สถานการณ์ล่าสุดอย่างที่เราทราบ มันมีการปะทะกันละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการเหมือนกับการยิงกันการรบกัน
อืม
นะครับอย่างที่เราเห็นข่าวอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ด่านก็ดูเหมือนกับปิดหมด นะครับไม่ว่าด่านบนบก หรือว่าด่านที่จะไปทางเรือเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้คงไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะ
อืม
นั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะต้องซีลนะฮะหยุดกันก่อนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีส่งผลกระทบอย่างที่เคยเรียนนะครับแน่นอนครับ ถ้า การรบกันหรือการปะทะกันเนี่ยถ้าเลิกเร็ว สงบเร็วเจรจากันได้สำเร็จ มันก็คงมีการเสียหายบ้างไม่มากรับได้ แต่ถ้าเนิ่นนานไปก็แน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้ มันนอกเหนือจากการค้าขายแล้วเนี่ยมันก็จะรวมไปถึงเรื่องการกระทบต่อ supply chain เพราะว่าสินค้าที่เป็นวัตถุดิบบางอย่างที่นำไปเพื่อไปผลิตต่อสำหรับโรงงานของคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยก็นำเข้าจากฝั่งไทยมีมากพอสมควรเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกระทบไปทีนี้ในบางกิจการหรือบางอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถหาทดแทนจากที่อื่นได้ผมยกตัวอย่างเช่น
อืม
กรณีที่เรามี ปั๊มน้ำมันในเครือปตท.หรือเรียก โอ อาร์
ค่ะ
หลายร้อยปั๊มนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟอเมซอนซึ่งเป็นร้านกาแฟยอดนิยมของคนกัมพูชา
อืม อืม
คล้ายๆกับประเทศไทยนะครับสิ่งเหล่านี้วัตถุดิบเนี่ยก็วัตถุดิบของการขายน้ำมันส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำมันสำเร็จรูป
ค่ะ
ที่มาจากฝั่งไทย นะครับแต่ช่วงนี้พอมันมีปัญหาเรื่องการขนส่งผมคิดว่าผู้ประกอบการเขาก็ปรับตัวเขาก็ไปนำเข้าจากแหล่งอื่นซึ่งบังเอิญเนี่ยแถบนี้มีหลายประเทศ
ค่ะ
เช่น สิงคโปร์มาเลเซียก็สามารถนำเข้าได้อันนี้ก็ไม่ไม่ติดขัดเท่าไหร่แต่อาจจะ
ค่ะ
เพิ่มต้นทุนนิดหน่อยนะครับ
อืม
กาแฟผมคิดว่าก็ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
วัตถุดิบหมดอาจจะไปหาจากเวียดนาม
อืม
นะฮะมาทดแทนได้
อืม
เหล่านี้ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นหรือเป็นอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยซึ่งบางทียังหาในช่วงสั้นไม่ได้ก็กระทบกับเรื่อง supply chain นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรามองว่ายิ่งนานยิ่งไม่ดี นะครับถ้าเกิดว่าไม่นานนักสต็อกยังมีอยู่ก็ยังโอเคอยู่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้ วันนี้การกระทบกระทั่งมันรุนแรงแล้วก็
ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากสิ่งที่ เราเห็นก็คือการค้าชายแดนระหว่าง ชายแดนทั้งหมดที่ติดหลายจังหวัดเนี่ยตอนนี้ก็เป็นสนาม ที่ยิงกันปะทะกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินนะฮะแล้วก็ พวกบ้านเรือนเนี่ยก็ได้รับความเสียหายโรงพยาบาลเองอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็จะทำให้ผู้ที่อยู่ในชายแดนทั้งสอง
ค่ะ
สองประเทศเนี่ยก็ได้รับความกระทบกระเทือนไปด้วย
ค่ะ
นะครับสิ่งที่จะกระทบต่อไปที่เรามองกันว่า
อะฮะ
เนื่องจากว่าชายแดนทั้งสองแห่งเนี่ยมันก็มีการเดินทางไปมาหาสู่มีนักท่องเที่ยวมีโบราณสถาน ที่ทั้งสองฝั่งก็มีทั้งสองฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันนี้อาจจะกระทบกระเทือนต่อการท่องเที่ยวในภูมิภาคแถวนั้นแถบๆนั้น
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันบานปลายไปก็ไม่อยากจะนึกนะครับมันก็อาจจะกระทบต่อบรรยากาศการลงทุน
อืม ค่ะ
ต่อไปได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
อือฮึ
สิ่งที่ เราไม่อยากให้ มันมีการขยายผลมากกว่านี้เพราะว่าต้องเรียนครับว่าประสบการณ์ในอดีตถ้าคุณเนาวรัตน์จำได้นะครับ เมื่อสมัยที่ ท่านทักษิณเป็นนายกเนี่ย ตอนนั้นเราก็มีประเด็นมีการปลุกระดม
ค่ะ
นะฮะให้พวกคนที่กัมพูชาที่กระแสเกิดกระแสรักชาติอย่างรุนแรง แล้วก็มาทำลายทรัพย์สิน
ค่ะ
การลงทุนนะครับผลประโยชน์ต่างๆรวมทั้งยังมีการทำร้ายคนไทยด้วยนะครับที่ไปลงทุนนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังไม่อยากให้สถานการณ์เนี่ย บานปลายไปถึงอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือเรียนให้ทราบว่าสิ่งที่เรากังวลและสิ่งที่มันอาจจะเกิดผลกระทบได้ถ้าเกิดว่าสงครามหรือว่าลักษณะการปะทะกันยังยืดเยื้อและบาน
ค่ะ อืม อืม
ปลายครับ
ค่ะ พี่ไก่คะเรียนถามนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันจะมีที่เราเข้าไปค้าขาย ก็คือส่งสินค้าเข้าไปขายกับที่เราเข้าไปลงทุนในเวียดนามเลย เข้าใจว่า ขอโทษค่ะ กัมพูชา เข้าใจว่าก็มีนักลงทุนไทยเนี่ย หรือนักธุรกิจไทยเนี่ยเข้าไปลงทุนในกัมพูชาเยอะพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมคะ มี มีสัดส่วนสูงขนาดไหน แล้วก็มันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็ก เป็น เอส เอ็ม อี หรือเปล่าคะ หรือมันส่วนมากมันจะเป็นอุตสาหกรรม
คืออย่างนี้ครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนทางตรง ที่ได้ลงทุนเข้าไปใน ในกัมพูชาในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็สูงถึงประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์
อืม
ถ้าคูณด้วย สามสิบห้า บาทเศษเนี่ยก็ตกประมาณสักเกือบ สี่หมื่น ล้าน
อืม
สามหมื่นแปด สามหมื่นเก้า นะครับ
ค่ะ
พันบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนนะครับว่าอันนี้เป็นการลงทุน ในปีที่ผ่านมา และไทยเป็นนักลงทุนเนี่ยที่ลงทุนเป็น เอฟ ดี ไอ ของกัมพูชาเป็นอันดับที่เก้าของนักลงทุนต่างๆนะครับที่ไปลงทุนในกัมพูชานะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นยอดการซื้อขายระหว่างกันเนี่ยในปีที่ผ่านมาก็มีมูลค่าประมาณหมื่น กับสี่ร้อยห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐก็ตกเป็นเงินประมาณ สามแสน กว่าล้านบาท นะครับแต่ว่าเป็นการนำเข้าเนี่ยที่กัมพูชานำเข้าจากไทยเนี่ย เก้าพันสองร้อยสามสิบเก้า ล้านดอลลาร์ นะครับก็คือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจากมูลค่าการซื้อขายกันทั้งปีเนี่ย กัมพูชาเป็นฝ่ายซื้อเราเยอะ เรานำเข้าจากกัมพูชาเนี่ยแค่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
นะครับก็เป็นเงินแค่ สามหมื่น กว่าล้านบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าแต่สัดส่วนที่ สามแสน กว่าล้านเนี่ย ที่ เป็นยอดซื้อขายทั้งหมดเนี่ยมันผ่านการค้าชายแดนปีที่แล้วเนี่ยประมาณ แสนแปดหมื่น ล้าน
อืม
ประมาณครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแสนแปดหมื่นล้านเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่อย่างที่ตะกี้ให้สัดส่วนไปแล้วคิดง่ายๆก็หารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันก็จะตกวันหนึ่งประมาณสี่ร้อยเก้าสิบกว่าล้านตีกลมๆก็ห้าร้อยล้านแล้วก็แยกสัดส่วนให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่า
ค่ะ อืม
เม็ดเงินลงทุนของไทยที่ไปลงทุนก็อยู่ ในท็อปสิบ
อืม
อันดับเก้านะครับปีที่แล้วก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ตัวที่เป็นค้าขายก็อยู่ใน Top สิบ เหมือนกัน เม็ดเงินลงทุนก็อยู่ใน Top สิบ เหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ตอนนี้เท่าที่ตรวจสอบล่าสุดเนี่ย มันมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเชื่อว่านักลงทุนเขาก็ยังหลอนๆอยู่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ตอนนั้นเกิดการยุยุกันขึ้นอย่างที่กระแสคลั่งชาติที่พี่ไก่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันก็มีเผาทำลายสถานที่ เอ่อ ต่างๆร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สถานทูตด้วย ตอนนี้ ความเสียหายที่เราเช็คล่าสุดมีบ้างไหมคะ ในกัมพูชา
เมื่อเมื่อวานนี้นะครับผมได้ติดตามนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับนักธุรกิจที่ลงทุนที่นั่น และรวมทั้ง สาขาที่สำนักงานใหญ่ที่อยู่ในกรุงเทพซึ่งเขาก็มีข้อมูลว่าขณะนี้เนี่ย ยังไม่มี ปัญหาใดๆ
ค่ะ
นะฮะพวกโรงงานต่างๆยังไม่มีผลกระทบยกเว้นแต่ว่า ไม่รู้ว่านานแค่ไหน นะครับแล้วก็ ถ้านานเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องตอนนี้ก็เร่งหาสต็อก เร่งหาวัตถุดิบ ทดแทนกรณีถ้าเกิดแย่ที่สุดหรือเรียกว่า worst case ยาวนะครับ
อืม
ส่วนในเรื่องของอื่นๆเนี่ยความปลอดภัยความอะไรก็ยังเหมือนเดิมยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมยังไม่มีการ
อืม
ปั่นกระแสถึงขนาดที่เคย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามที่ตะกี้ได้คุยไว้นะครับเพราะนั้นผมคิดว่า ตอนนี้ยังโอเคอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะแน่นอนครับในกรุงเมืองหลวงอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่มีปัญหา ครับ
อืม
ทุกคนยังใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าก็มีหลายบริษัท ซึ่งก็เพื่อความปลอดภัย ก็มีการ ให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้บริหารสูงของคนไทยเนี่ยทยอยกันกลับ นะครับกลับมาก่อนมาตั้งหลักก่อนก็ปล่อยให้กับทาง
อืม
คนกัมพูชาที่เป็นฝ่ายบริหารเนี่ยช่วยดูแล
อืม
นะครับก็มีหลายบริษัทค่อยๆทยอยกลับครับอย่างวันนี้ก็มีกลับมาจำนวนหนึ่งนะฮะวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ค่อยทยอยกลับมา คงจะต้องดูสถานการณ์ครับว่าถ้าสถานการณ์ไม่มีการ ขยายผลหรือว่ามีการยกระดับ ให้รุนแรงขึ้นไปเนี่ยก็ก็มาแต่ถ้าเกิดกรณีถ้าเกิดมีการขยายผลหรือว่ามีความรุนแรงเช่นเหมือนกับที่บอกยั่วยุจนเกิดกระแสคลั่งชาติขึ้นมาแล้วเกิดเริ่มมีการคุกคามเนี่ย
ค่ะ
คงต้องรีบย้ายออกทันทีเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ตะกี้ได้พูดถึงนะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ คนไทยติดค้างอยู่ที่นั่นมากนะครับ
ค่ะ
จนจะต้องสั่งเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ จากของกองทัพอากาศเนี่ย
ก็ไป
ส่งไปรับคนไทยกลับมานะครับซึ่งแต่ตอนนี้ผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็เริ่มมีประสบการณ์เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นั้นก็มีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามครับ
อืม ค่ะ พี่ พี่ไก่คะ เมื่อสักครู่ที่เรียนถามอะค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยได้รับผลกระทบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่ารุนแรงทีเดียวนะคะ มีการเผาทำลายอะไรกัน หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นเนี่ย เรามองมิติที่ ในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะค่ะพี่ไก่ เนื่องจากว่าอันนี้เราติด ท็อป สิบ ทั้งที่ส่งของไปขายติด ท็อป สิบ ให้คนไทยเข้าไปลงทุนในนั้นด้วย ก็ถือว่ามีความเชื่อมโยงในเชิงของทางเศรษฐกิจพอสมควรทีเดียว มิติไหนบ้างที่เราเป็นห่วงจากนี้ไปนะ ถ้า ถ้ามองกันในเชิงของ เอ่อ การค้าขายข้ามแดนระหว่างประเทศเนี่ย
ต้องเรียนครับว่าจากการที่เราได้คุยและวิเคราะห์กัน ในช่วงนี้โลกก็เปลี่ยนกติกากันเยอะ เรื่องของ
อืม
reciprocal
อืม
tariff ของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย
ค่ะ
ก็มีผลนะครับซึ่งเราก็ยังลุ้นอยู่เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน แต่ว่าโลกตอนนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการค้าขายของเราเนี่ย
ค่ะพี่
มันก็ต้องหาตลาด
อืม
แต่ว่าตลาดที่อยู่ใกล้ข้างบ้านเราเนี่ยและเติบโตและมีศักยภาพที่สุดเนี่ย ก็คือการค้าชายแดน นะครับการค้าชายแดนเนี่ยที่มีติดแดนทั้งหลายที่มาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย มียอดขายรวมกันเนี่ยก็ประมาณหนึ่งล้านล้านขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตะกี้ที่เราคุยกันว่ากัมพูชากับไทยก็การค้าชายแดนก็แสนแปดหมื่นล้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีศักยภาพโตได้เพราะว่าเราอยู่อันดับที่เก้า
ใช่
ของนักลงทุนที่นั่นแล้วก็ตลาดของกัมพูชาเนี่ยถึงแม้ว่าคนยังไม่เยอะแต่ก็ยัง
ค่ะ อืม
โตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าไทย โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยและแบรนด์ ตราสินค้าของไทยเนี่ยเป็นที่ชื่นชมและเป็นที่นิยมและเป็นที่ยอมรับ ของเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้ ประกอบกับในภูมิภาคนี้เนี่ยเขารับ ฟังรับชมละคร ดาราไทยเขาชื่นชม แล้วก็ฟังเพลงไทยก็เหมือนกับที่เราฟังเพลงของอเมริกา ดูหนังอเมริกาคล้ายกัน
อืม
เพราะฉะนั้นซอฟต์พาวเวอร์ของเราในภูมิภาคนี้เพื่อนบ้านส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตใช้รสนิยมเหมือนกับ คนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นแบรนด์ไทยเนี่ย ได้รับความนิยมสูงเพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมและก็ทางสภาอุตสาหกรรมเราได้คุยกันว่า ยิ่งในโลกที่กำลังผันผวนอยู่เราต้องการหาตลาดใหม่แต่จริงๆแล้วเราต้องทำสองอย่าง ตลาดใหม่คือตลาดที่เรายังไม่มี การไปขายอันนั้นต้องทำเพราะว่าโลกวันนี้เราต้องลดการพึ่งพาตลาดเดียวหรือตลาดสหรัฐให้ลงมาให้ได้นะครับแต่ว่าตลาดเก่าหรือตลาดที่มีอยู่แล้วและมีศักยภาพเราต้องรีบเร่งในการที่จะขยายเพิ่มขึ้น ตอน
อืม
นี้เราเราคิดดูนะครับว่าถ้าเราสามารถขยายเราได้เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในภูมิภาคนี้ได้ห้าแสนล้าน เพราะฉะนั้นสินค้าไทยเนี่ยจะมีที่ระบาย
อืม อืม
เพราะว่าในภูมิภาคนี้ใน ซี แอล เอ็ม เอ็ม นะครับ C ก็คือกัมพูชา L ก็คือลาว
ค่ะ
M ก็คือมาเลเซียนะครับแล้วก็
ค่ะ
M อีกตัวคือเมียนมาเนี่ย ยังไม่รวม V เพราะ V มันไม่ติดแต่ว่าส่วนใหญ่ที่สินค้าเราผ่านแดนเนี่ยผ่านลาวไปก็จะเข้าไปที่เวียดนาม นะครับแล้วก็ผ่านแดนจากลาวเนี่ยก็จะไปเข้าที่ทางตอนใต้ของจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิภาคนี้รวมกันเนี่ยมีประชากรหลายร้อยล้านคน เพราะว่าสิบประเทศใน Southeast Asia เนี่ยมันประมาณ หกร้อย แปดสิบล้านคนแต่ว่าในภูมิภาคเนี่ยที่เป็น
ค่ะ
ซี แอล เอ็ม วี และ ซี แอล เอ็ม เอ็ม เนี่ยรวมกันเนี่ย สองสามร้อยล้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตลาดนี้ มี potential หรือมีศักยภาพในการเติบโตแล้วสินค้าไทยเป็นที่นิยมต้องเรียนนะครับว่าเรามีคู่แข่ง
ค่ะ
สินค้าจากหลายประเทศโดยเฉพาะจากประเทศจีน
อืม
ในภูมิภาคนี้แต่คนในแถบนี้ที่เป็นเพื่อนบ้านเราส่วนใหญ่ยังชอบสินค้าไทย
อืม
เพราะว่าคุณภาพดีกว่าและเชื่อมั่นกว่า จีนถูกกว่าแต่เขามองว่าคุณภาพสู้ไทยไม่ได้เพราะนี่คือแต้มต่อของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนว่าคุณเนาว่า
อืม
เรายังเห็นความสำคัญของการค้าชายแดนและการค้าในบ้านแถบเพื่อนบ้านเรามีศักยภาพสำหรับสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าต่างๆในแบรนด์ของประเทศไทยยังขยายได้เยอะครับเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่า
ค่ะ
ถ้าไม่มีผลกระทบกระทั่งในระยะยาวแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยต้องเรียนเมื่อเกิดปัญหา ก็ต้องต่างคนต่างแบ่งหน้าที่ ภาค
ค่ะ
เอกชนก็ต้องดูแลเอกชนไปภาคความมั่นคงทหารก็ทำหน้าที่ของทหารนะครับในการที่จะทำให้
อืม
ปัญหาทุกอย่างเนี่ยแก้ให้เร็วที่สุดนะครับเมื่อได้แล้วก็หวังว่าการเจรจาจะกลับมาการค้าขายเนี่ยก็จะกลับมาตามปกติได้ครับ
อืม อืม ค่ะ อันนี้คือเป็นความคาดหวังนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือลดระดับทางการทูตแล้ว พี่ไก่คะ แล้วก็ เอ่อ มีการยิงปะทะกันนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ แต่ว่าเอกชนเราก็ยังหวังว่าจะกลับมาเจรจากันได้เหมือนเดิมอีก
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับว่าวันนี้ก็มีข่าว ที่อาวา อิบราฮิม ท่านนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียในฐานะที่เป็นประธานอาเซียน
อา มาเลเซีย ค่ะ อืม
ก็ได้ขอเชิญทั้งสองประเทศเรียกประชุมด่วน
ค่ะ
ในการที่จะเจรจาเรื่องยุติการปะทะและการยิงกัน นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลายๆฝ่ายก็เป็นกังวลนะครับแม้กระทั่งวันนี้ใน เวลา ขณะนี้มึงครับที่สหประชาชาติในวอชิงตันก็เห็นว่ามีการเรียกประชุม นะครับแบบปิดนะครับเพื่อจะได้เจรจาคุยกันหาทางออกกันผมคิดว่าทุกคนก็เป็นห่วงเราจะเห็นวันนี้ไม่ใช่เฉพาะข่าวในประเทศไทยและกัมพูชาแต่ในช่องสื่อสาร
อืม
ช่องทีวีไม่ว่าซี
สื่อต่างประเทศ
ซีเอ่อ เอ็นหรือว่า
ซี เอ็น เอ็น เบิก
พวกนี้ ตีข่าวไปทั่วโลกหมดแล้วนะครับเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ชายแดนเราเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ก็ยังมีความพยายามจากหลาย ประเทศที่พยายามจะช่วยเจรจานะครับแล้วให้รีบกลับมาก็แต่ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
เราแค่พูดกันว่า ถ้าไม่ทอดนานไปไม่บานปลายไปกว่านี้ความเสียหายทุกอย่างก็ไม่มากยังฟื้นกลับได้เร็ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่านานไปเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่
อืม
คู่คู่เจรจาเพราะว่าทางฝั่งเราสมมุติว่าเราอยาก นะครับแต่ถ้าทาง โน้นไม่อยาก ใช่ไหมครับยังไม่อยากเจรจาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้แต่ผมถึงบอกไงครับว่า ถ้าเป็นภาคเอกชนเราก็ต้องพูดอย่างนี้แต่ว่าในมุมมอง
อืม
ของความมั่นคงในเรื่องของการทหารผมคิดว่าเป็นหน้าที่ที่คนจะต้องรักษาอธิปไตยรักษา ทรัพย์สินนะครับแล้วก็แผ่นดินของประเทศไทยซึ่งอันนี้ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของท่านไปนะครับแต่ว่า
อืม
เราหวังนะครับว่าไม่บานปลาย
ค่ะ
จะดีที่สุดครับ
อ่าค่ะ เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ไก่มากเลยนะคะเราคุยกันผลกระทบกับเรื่องของเอ่อภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าชายแดนที่ตอนนี้มี แรงปะทะกันเกิดขึ้นนะระหว่างไทยกับกัมพูชาวันนี้ขอบคุณพี่ไก่มากเลยนะคะที่มาพูดคุยกับทาง Money Chat นะคะขอบคุณค่ะพี่ไก่สวัสดีค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ